สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางนะครับเนาะของอาจารย์กรพี่น้อง นะครับ ของอาจารย์กรได้พี่น้องเด้อแนวทางอาจารย์กร รัฐบาลไทย เพิ่นบ่ได้ส่งเข้าประกวดพี่น้อง นะครับเพิ่นว่าเพิ่นยากบุญยากงาน หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้เอามา แสดงละครให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เลยจะมีสามสำนักพี่น้องก็แต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังดอกสามสำนักก็ได้ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ มีพอใจดีเนี่ย หลุดพี่น้องนะครับเนาะหลุดแต่ก็ได้เสียว มื้อนี้พ่อใจดีได้เอาแนวทางของอาจารย์กร มาฝากพี่ตอนน้องมาให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้พิจารณากันกับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเจ็ด สิเข้าหรือสิหลุดพี่น้องอยู่กับสูตรกับตำราเพิ่นเด้อ สำหรับแนวทางทุกอย่างบ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดเห็น ว่าสิออกตัวนั้นตัวนี้ดังแท้ละแน่นอนบ่มีพี่น้องอย่าไปเชื่อเด้อ มีแค่สูตรและตำราเท่านั้นจะเป็นตัวชี้วัดให้พี่น้องรู้จักว่าสูตรเพิ่นเก่งหรือบ่เก่งพี่น้อง พี่น้องครับพอใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์ก่อนเด้อพี่น้องนะใส่วันที่ก่อน วันที่ วันที่สิบเจ็ดเด้อ ตุลาคม สองห้า หกแปด ครับ นี่คือแนวทางของอาจารย์ก่อนกับลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาอาจารย์ก่อนพี่น้อง หาสำนักนี่แข็งได้พี่น้องเขามาใหม่เด้อ ตั้งแต่เดือนตุลาเขามานี่โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดดีๆนะครับอาจารย์กร วิ่งบนล่างพี่น้องเพิ่นสิวิ่งบนล่างให้พี่น้องตัวใดเนาะ วิ่งบนล่าง บ่ผิดหวังพี่น้องผู้ใดเข้ารูปเข้ากลุ่มเข้าไลน์ ไลน์กลุ่มนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจะได้ดูครบถ้วนเลยทั้งตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นนะครับ นะครับทั้งหลากหลาย นะครับ วิ่งบนล่างของอาจารย์กรนะครับ ศูนย์ ศูนย์กับสี่ เอาพี่น้อง อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อพอจะดีลงให้แล้ว พี่น้องติดตามพอติดตามอยู่กับพี่กับน้องนะครับ กำลังใจ อยู่กับพี่กับน้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่กับพี่กับน้องเบิด พี่น้องชอบกระจัดนะครับเด้อขัดกระพานพี่น้อง บ่มีผู้ใดบังคับพี่น้องเด้อ นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางมีเข่า มีหลุด นะครับ พี่น้องครับ การจับคู่ของอาจารย์ก่อนเพิ่นสิมีตัวใด เอามาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องได้พิจารณากัน มักบ่มักชอบบ่ชอบ กะอยู่กับพี่กับน้องแต่พอใจดีขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจอาจารย์ก่อนนำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับ สักมือหนึ่งอาจจะได้เพิ่งพาอาศัยเพิ่นเกิดสูตรเพิ่นกำลังเดินดีจังสีพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์ก่อน นะครับ จับคู่ นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นี่คือแนวทางอาจารย์อาจารย์ก่อนพี่น้อง บ่มักชอบบ่ชอบก็อยู่กับพี่กับน้องเด้อ พอใจดีก็เป็นแค่นำเสนอเนาะ ชุดที่สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ แปด พี่น้อง นี่คือแนวทางของอาจารย์ก่อนจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาพอใจดีก็ จัดให้ เรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ แปดคู่แปดคู่แปดหาง นะครับพี่น้อง วันที่สิบเจ็ดตุลาได้พี่น้องได้สองหาหกแปดลาวพัฒนา อาจารย์ก่อนพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย วิ่งบนล่างศูนย์กับสี่จับคู่ให้ศูนย์หนึ่งพี่น้องศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่แปดพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ก่อนนะพี่น้องนะผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการหวังสิ่งใด ขอให้เป็นจริงทุกประการพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้พอใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ